ชีวิตของคนเราเริ่มต้นจากการเลือก เลือกที่จะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตแบบไหน และเลือกที่จะส่งต่อสิ่งใดให้กับโลกใบนี้ นี่คือเรื่องราวของยายผ่อง หญิงชรามีอาชีพทำขนมขาย แต่จิตใจมีเมตตาและแบ่งปันขนมให้กับผู้คนยากไร้ที่เดินผ่านไปมา ยายผ่องมองว่าขนมของเธอไม่ได้มีราคาอะไรมาก แบ่งปันให้ได้ไม่ขาดทุนอะไร สำหรับยายผ่อง เจตนาของเธอก็คือการปรุงขนมด้วยใจ และนั่นคือรหัสเริ่มต้นที่ยายผ่องเลือกที่จะป้อนเข้าระบบกรรมระบบชีวิตในทุกๆวัน ยายผ่องไม่ได้ทำเพื่อหวังผลตอบแทน แต่ทำเพื่อเติมเต็มสิ่งที่คนอื่นขาด ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร หรือมาจากที่ไหน นี่คือการกระทำบริสุทธิ์ที่ไม่มีราคา แม้ภายนอกจะดูเรียบง่าย แต่ภายในใจของยายผ่อง กลับเต็มไปด้วยต้นทุนชีวิตที่มองไม่เห็น เป็นผลลัพธ์แห่งความสุขที่เกิดจากการให้ในแต่ละวัน ยายผ่องคิดว่า การแบ่งปันขนมไม่ได้เบียดเบียนตัวเองเลย เพราะถ้าไม่แจกจ่ายแบ่งปันไปบ้าง บางวันก็มีขนมเหลืออยู่ดี แต่แล้วในทุกระบบก็มีสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอ สิ่งที่เราพยายามยึดมั่นถือมั่นก็จะต้องถูกสั่นคลอน เอกสารที่ยื่นมานี้ก็คือสัญญาณแจ้งเตือนว่ารหัสชีวิตของยายผ่องกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ร้านเล็กๆแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงการขนาดใหญ่ ร้านของยายผ่องกำลังจะถูกเวนคืน ความผูกพันกับสิ่งที่เราสร้างมาด้วยมือย่อมทิ้งร่องรอยไว้ในใจเสมอ การสูญเสียครั้งนี้ก็ทำให้ยายผ่องต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนของชีวิต แม้วันนี้ยายผ่องจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เหลืออะไรแล้ว แต่นั่นก็เป็นเพียงภาพลวงตา เพราะว่าสิ่งที่ยายผ่องเคยป้อนเข้าในระบบกรรมระบบชีวิตไว้ กำลังจะส่งผลลัพธ์กลับคืนมาอย่างที่ยายผ่องไม่เคยคาดคิด ในค่ำคืนสุดท้ายที่จะต้องอำลา กฎแห่งความเป็นธรรมของจักรวาลก็เริ่มทำงานตามรหัสที่ยายผ่องเคยป้อนเข้าไว้แล้ว ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาไม่ได้มาเพื่อเป็นเจ้าของที่ดิน แต่มาเพื่อเป็นผู้นำส่งผลลัพธ์แห่งความเมตตา เขาคือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้มีเรื่องราวที่ยายผ่องอาจจะจำไม่ได้ แต่หัวใจของเขาไม่มีวันลืมเลือน
ย้อนกลับไปในวันที่ผมหมดสิ้นทุกอย่าง ผมกำลังนั่งอยู่ตรงมุมนั้น และแทบไม่มีแรงจะเดินต่อ ความเมตตาจากถุงอาหารของยายผ่อง คือเชื้อเพลิงแรกที่จุดประกายให้ผมกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
ในห้วงเวลาแห่งความมืดมิด ขนมหรืออาหารไม่ใช่แค่การเยียวยากระเพาะ แต่เป็นการยืนยันว่าคุณค่าของชีวิตยังคงอยู่ และนั่นคือการให้ที่บริสุทธิ์ที่สุด
วันนี้ผมมาเพื่อปิดวงจรแห่งความเมตตานั้น โครงการนี้เป็นของผม และผมขอซื้อร้านแห่งนี้กลับมาเป็นของยายผ่องอีกครั้ง ในราคาที่มากกว่าที่ดินจะประเมินค่าได้
ความเมตตาที่ถูกป้อนเข้าระบบไปเมื่อนานมาแล้ว ได้ส่งผลลัพธ์ที่เป็นอิสระ กลับคืนสู่ผู้สร้างรหัสนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ ชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่ขึ้นอยู่กับเจตนา ที่เราเลือกกระทำไปในทุกๆวัน เพราะกฎแห่งกรรมหรือ Algorithm ของชีวิตไม่เคยมีความผิดพลาด มีแต่ความเที่ยงตรง ต่อสิ่งที่จิตใจของเราได้ส่งออกไป คุณอาจจะลืมรหัสดีๆที่คุณเคยป้อนไว้ แต่ระบบกรรมระบบชีวิตจะไม่เคยลืม และจะส่งผลลัพธ์ที่คู่ควรกลับคืนมาให้คุณเสมอ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด เรื่องราวของยายผ่องสอนให้เราเห็นว่ากฎแห่งกรรมนั้นไม่ใช่เรื่องของอดีตที่ผ่านไปแล้ว แต่คือเจตนาที่เราเลือกป้อนเข้าระบบกรรมระบบชีวิตในปัจจุบันขณะ จำไว้นะคะ ความเมตตาเพียงเล็กน้อยที่บริสุทธิ์ใจ ก็คือรหัสแห่งความดีงามที่ทรงพลังที่สุด มันอาจถูกลืมไปชั่วคราว แต่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ก็จะถูกส่งกลับคืนมาอย่างเที่ยงตรงเสมอ ในเวลาที่ชีวิตของเราต้องการมากที่สุด มีใครเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ ในช่วงที่เราต้องเจอสถานการณ์คับขัน หรือเรื่องฉุกเฉิน แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือเราไว้ได้ทันพอดีเลย และนี่คือแก่นแท้ของการกำหนดกรรมด้วยตัวเราเองค่ะ หากคุณอยากรู้นะคะว่าสติจะเป็นเครื่องมือดีบักชีวิตของคุณได้อย่างไร และหลักสูตร My Retreat Program หรือ MRP การใช้สติเพื่อที่จะเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญาในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะ กดติดตามช่อง KammaAlgorithm ไว้ค่ะ เพราะว่าใน EP ต่อไปเราจะพาคุณไปพบกับรหัสชีวิตที่ซ่อนอยู่ พร้อมแนวทางปฏิบัติจริงที่จะช่วยให้คุณใช้สตินำทางสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในชีวิต อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตระบบกรรมระบบชีวิตของคุณเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ